สวัสดีครับ พบกับต้าอีกครั้งนะครับใน channel TAPaco นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเกมนะครับ Ragnarok X Next Generation นะครับผมกับ Assassin Cross นะครับ Dagger Skill Type นะ โอเค วันนี้นะครับเราจะมาเอ่อ เราจะมาทดสอบสกิลนะครับ หรือมาลงลึกหรือเจาะลึกสกิลกันนะครับ โดยสกิลที่เราเน้นนะครับก็จะเป็น Soul Destroyer นะครับผม Soul Destroyer นะครับก็จะเป็นสกิลนะครับที่เป็นคล้ายๆกับปาคลื่นพลังในระยะไกลนะครับผมไกลก็ไกลไกลเท่ากับระยะ hunter ยิงหรือผมมีความรู้สึกนิดๆนะครับว่ามันเหมือนไกลกว่าหน่อยๆนะฮะ โอเค โดยจะทำ damage ที่แท้จริงนะครับผมเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตารางนะครับใส่ไว้ให้นะครับว่าตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับถึงเลเวลสิบเนี่ยความแรงมันเพิ่มขึ้นยังไงบ้างนะครับผม แต่จุดที่เราจะต้องมาสังเกตเน้นๆเลยก็คือนะครับความสามารถพิเศษของสกิลเนี้ย มันใช้ค่า Dex นะครับคูณเป็นจำนวนเท่านะครับของ P Attack แล้วค่อยมาคำนวณในส่วนของ เอ่อเปอร์เซ็นต์สัมประสิทธิ์ damage อีกทีหนึ่งเนาะออกมาเป็น damage ที่แท้จริงนะครับผม อีกจุดหนึ่งนะฮะที่เราจะต้องมาโฟกัสกันก็คือ จุดที่เพิกเฉยต่อ Defense นะครับจุดที่เพิกเฉยต่อ Defense หรือว่าไม่สนใจ Defense ของศัตรูนะครับผมตรงนี้มันหมายความว่ายังไง หมายความว่าเราสามารถยิงไปแล้วแบบ ทะลุ Defense เลยหรือเปล่านะครับ ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ monster ที่มีขนาด เท่ากันนะครับผมแล้วก็ในตัวที่แตกต่างกัน และมี Defense ที่แตกต่างกัน จะต้องได้ damage เท่ากัน ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองเช็คกันเลยครับผม เดี๋ยวผมขอเอามาให้กดง่ายๆก่อนเนาะ เราจะลองกันที่เลเวลสามนะครับผม โอเค ตัวแรกนะครับที่เราจะลองนะครับจะเป็น Dragonfly นะครับ ซึ่งเป็น Insect ขนาดเล็กนะครับผม โอเค การโจมตีในส่วนของ Soul Destroyer มันเป็นไร้ธาตุเนาะ มันก็จะไม่มีการแพ้ทางนะครับ แพ้ทางธาตุใดๆนะ โอเคนะครับผม ปึ้งนะครับ ห้าหมื่นหกพันสี่สิบสาม นะครับผม อันนี้ผมต้องแจ้งไว้ก่อนว่าผมอะ ถอดการ์ดออกสองใบก็คือการ์ดมาดุก นะครับผม การ์ดมาดุกนะครับ เพิ่มนะครับ P Damage Bonus หกเปอร์เซ็นต์ กับการ์ดวิตาต้านะครับ เพิ่ม P Pen หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ถ้าเป็นแบบไม่สนใจ Def เนี่ย เราใส่แค่ P Damage Bonus อย่างเดียวเนี่ย damage ขึ้นมาประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าหากใส่คู่กันนะครับ ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ หรือว่าถ้าหากใส่อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันดูเนาะ จริงๆผมทำคลิปไว้ตัวหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นการใช้นะครับแหวน หกสิบ นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมย่อยไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนะครับ ที่ผมตัดออกไปเนี่ยมาตัดให้ดูนะครับ เพราะว่าคลิปนั้นเนี่ยพอตัดออกมาปุ๊บ ปรากฏว่าใส่ทุกอย่างที่มันเป็น P damage bonus ปุ๊บ damage ลดนะครับ ก็เลยกลายเป็น question mark ว่า เฮ้ย ทำไม damage ลดนะครับ ก็เลยต้องทำคลิปนี้เพิ่มขึ้นมาครับ โอเคนะ ตัวที่สองนะครับ ผมที่เป็นขนาดเล็กเป็น mini boss นะครับ ผมก็คืออีกิบหรือกระต่ายน้ำเงินของเรานะครับ ไหนลองโยนสิ ปึ้ง ห้าหมื่นหกพันสี่สิบสาม จดนิดนึง สองตัวเท่ากันแล้วนะ โอเค เราเช็ค def นะครับ ผมว่าเท่ากันไม่เท่ากัน เราจะใช้ skill slash ละกัน โอเค เดี๋ยว slash มาก่อนนะครับ ซึ่ง slash เนี่ยมันยังไงมันก็ไม่มีเจาะทะลุ def เนาะ ปึ๊บ นะครับ สี่สี่หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ กลับไปที่แมงวันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค แมงวันนะครับ Soul Destroyer นะครับ ผมเท่ากับกระต่ายเนาะ แล้วก็ slash ปึ้ง สี่หกสองศูนย์ศูนย์ เอ๊ะ เมื่อกี้นี้เท่าไหร่นะ สี่หกสองศูนย์ศูนย์ ใช่ไหม เมื่อกี้กระต่าย อ่ะ อันนี้ไม่เท่ากันแล้ว กระต่ายนะครับ ได้ สี่สี่หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับผม ต่อไปนะครับ อีกตัวหนึ่งละกัน เป็นตัวที่สามนะครับ มาเปรียบเทียบกันเนาะ เอาเป็นขนาดเล็กใช่ไหม ขนาดเล็ก mini boss ก็ต้องเป็นโทครับ เริ่มจาก Soul Destroyer ก่อนเลย ปึ้ง นะครับ ห้าหกศูนย์สี่สาม เท่ากันเป๊ะๆเลย คือ สาม ตัว Soul Destroyer เท่ากันทุกตัวนะครับผม แล้วคราวนี้เรามาลอง slash ครับ slash นะครับ โทนี่โดนหนักสุดเลยนะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าสี่ นะครับผม ก็อาจจะสรุปได้ว่าจริงๆแล้วตัวอีกิปหรือว่ากระต่ายฟ้าของเราเนี่ย def เยอะกว่านะครับ แล้วตัวโทเนี่ย def น้อยที่สุดนะครับผม คราวนี้นะครับผมจะค่อยๆใส่ทีละใบนะ โดยที่ถ้าหากว่าไม่สน defense แล้วเราเจาะเกราะครบนะครับผม หรือว่าเจาะเกราะเท่าเดิมนะครับ ถ้างั้นเราควรจะใส่การ์ด P Damage Bonus เพื่อเพิ่มนะครับผม เสียบเลยนะครับผม P Damage Bonus เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ เรามาเช็คกับตัวโทรครับ มันจะต้องเพิ่มใช่ไหม ยังไงก็เพิ่มอยู่แล้ว โอเค เป็น ห้าแปดแปดสามสี่ แล้วถ้าหากว่าการเจาะเกราะมันไม่มีผลอะไรนะครับผม เราใส่การ์ดวิตาต้าไป มันต้องไม่มีผลอะไรทั้งนั้นนะครับผม ไหนลองดู เพราะมันไม่สนใจ defense เนาะวิตาต้าก็ต้องไม่ช่วยอะไรถูกปะครับ ถ้างั้นไปครับ อ้าว ปรากฏมันเป็น หกศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ด ปรากฏเพิ่ม แปลว่าอะไร เออ อันเนี้ยแปลว่าอะไรนะครับผม คือจริงๆแล้วอ่ะ อันเนี้ยมันเป็น question mark ตั้งแต่ตอนผมอัดคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมว่าแบบ เฮ้ย ตามที่เราคิดอ่ะ กับการที่แบบทดลองออกมา มันไม่เป็นไปตามนั้น คำถามคือเพราะอะไรนะครับ เออ ที่ผมเนี่ยไปดูคลิปนะครับของคุณเจเนาะ ช่องคุณเจเขานะครับ อ่า ไปที่เขารีวิว Hunter เนาะ แล้วเสร็จแล้วคราวนี้เขาเป็น Hunter สายเจาะเกราะ เจาะเกราะที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็คือทำเกินร้อยมาอีกนะฮะ เจาะทะลุเกราะไปเลยนะครับผม ตอนแรกบางเกมเนี่ย บางทีเจาะเกราะแล้วมันจะเท่ากับศูนย์นะครับผม แต่ในเกมหลายๆเกมเหมือนกันนะครับ ที่เจาะเกราะเกินร้อยหรือเกินค่าที่ อ่า monster มี หรือว่าเกินค่าที่ศัตรูของเรามีเนี่ย มันกลายเป็นคล้ายๆกับ Amplify หรือว่าเป็นการเพิ่ม damage ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งในเปอร์เซ็นต์ที่แล้วแต่การคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับผม อย่างอันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าคิดคร่าวๆนะครับผม ก็คือมันเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองพัน เทียบกับ เทียบกับ สองห้า สองแปดแปด เนาะ ก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ สี่ เกือบเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า เดี๋ยวผม อ่า เดี๋ยวผมขึ้นตัวเลขให้ดูนะครับผม ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า สามเปอร์เซ็นต์ กว่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า พีเพน ของเราเจาะไปที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากว่ามันแบบตรงตรงตัวเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ควรที่จะเจาะที่หก เอ่อ damage ควรจะเพิ่มที่ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าตามทฤษฎีที่ผมคิดขึ้นมานะ เออ กับที่แบบว่าอ่า คุณเจเขาพิสูจน์มาแล้วว่าแบบมันมีค่าที่เราเรียกว่าทะลุ ทะลุเกราะนะครับ เข้าไปเพิ่ม damage เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่า ถามว่าพอรู้ข้อมูลตัวนี้แล้วมันทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับผม ก็การคำนวณปกติเนี่ยเราจะเอาค่า P attack ใช่ไหมครับ P attack เนี่ยมาเป็น base ก่อนนะครับ เพราะว่า skill ทุก skill เราใช้เป็นสาย skill เนาะ ถ้าหากเป็นสายตีธรรมดาก็ไม่ต้องไปคำนวณค่าบวกลบ skill เท่าไหร่นะครับ มาคำนวณนะครับกับ status อื่นๆนะครับผม ก็คือพวกค่า P pen นะครับ มันจะหักไปที่ค่า P pen ก่อนนะครับ เอา P pen เนี่ยไปคำนวณกับตัว defense นะครับผม เปอร์เซ็นต์ defense ของของทางศัตรูนะครับ อย่างของผมเองเนี่ย เปอร์เซ็นต์ defense ก็อยู่ที่ สามสิบแปดจุดเจ็ดสาม แต่ยังไม่มี แต่ยังไม่สุดนะ เราต้องมาดูที่ final นะครับผม final deep defense อีก สิบแปด ก็จะของผมก็จะเกาะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ประมาณนั้นเนาะ เออ ผมเจาะเจาะเกาะนะครับ อยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าสอง นะครับ แล้วเจาะเกาะอีกอันนึงคือ สามสิบเอ็ด ก็เจาะเกาะอยู่ที่เกือบ เจ็ดสิบ นะครับ จริงๆแล้วคือผมเจาะทะลุเกาะตัวเองได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ วิธีการคำนวณประมาณนี้เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ โอเค ก็ทำให้วิธีการดีไซน์ตัวละครเนี่ยทำให้หลากหลายไปได้มากกว่าเดิมอีกนะครับ ถามว่าเราจะอัดไปที่ P Pen อย่างเดียวแล้วไม่สน P Damage Bonus ได้ไหม อันนี้ก็ต้องเอามาคำนวณนะครับ หรือเอามาทดลองกับเนี่ยหุ่นฟางหรือรันสนามสนามซ้อมเนี่ยแหละครับ ว่า มันเป็นอะไรกันแน่เนาะโอเคนะครับ นอกจากนี้นะครับผมสกิล Soul Destroyer เนี่ยมันยังสามารถอัปเกรดจากอาวุธเงานะครับผม แต่ นะครับยังมีแต่แต่มันเป็นอาวุธเงาที่เลเวล แปด คือนานมากกว่าจะได้มานะครับผมจะเป็นในส่วนของ Spirit เนาะเออจะอัพได้ก็ตอนเลเวล แปด แน่นะครับ โดยที่มันจะคล้ายๆกับว่ามันมีสต็อก Soul Destroyer ให้เราทั้งหมด สาม ครั้งนะครับผมก็คือเก็บจนครบ delay วนมาปุ๊บเก็บเพิ่มเก็บเพิ่มพอใช้ปุ๊บสามารถใช้ต่อเนื่องกันได้ สาม ครั้งเลย แล้วพอใช้ปุ๊บเราเพิ่ม P Damage Bonus อย่างที่ผมบอกคือมันเจาะเกราะใช่ไหมครับ P Damage Bonus ควรจะมีผลกับมันมากที่สุด แต่ปรากฏว่า P Pen ก็มีผลกับมันเหมือนกันนะครับผมถ้างั้นเราควรทำให้มันคู่กันไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าใครจะไปเล่นสาย P Pen ล้วนนะครับผมแล้วอัพ P Damage Bonus เล็กน้อย ก็ต้องลองดูว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับ อย่างของผมเนี่ย P Pen เจ็ดสิบ นะครับผม แล้วก็ P Damage Bonus ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็มันก็เกื้อกูลกันอยู่นะ ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมบิวมาอย่างเงี้ย ไปคู่ๆกันอะมันแรงกว่านะครับ แรงกว่าด้วยตัวคูณเนาะ อืม แต่คราวนี้ก็การคำนวณ P Defense มันก็คำนวณยากเพราะว่าตัวเกมไม่ได้ให้เรามาเนาะว่ามอนตอนนี้มันเลเวลเท่าไหร่นะครับผมมี P Pen ไอมี P Def เท่าไหร่นะครับผมแล้วเราจะได้เอามาคำนวณง่ายขึ้นอ่าแต่เขาตัดสินใจที่ไม่เอาเอามาให้ แล้วก็อย่างตัวบอสเนี้ยมันสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ตามเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็จำจำนวนการครั้งที่มันตายหรือว่ามีคนมาปราบมัน มันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็ไม่สามารถคำนวณแบบตรงตัวไปได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็น guideline ให้ละกันว่าถ้าหากใครจะมาเล่นทางสายนี้สาย Soul Destroyer นะครับ ซึ่งเป็นสายไร้ธาตุนะครับผมแล้วก็เป็นระยะไกลเจาะเกราะนะครับ แต่สกิลมันมีอยู่แค่สกิลนี้ แล้วก็มีสกิลสกิลนี้สกิลเดียวที่มันเป็นลักษณะนั้นนะครับ นอกนั้นเนี่ยเราใช้เป็นสายพิษอ่ะมันช่วยเพิ่มทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น slash ไม่ว่าจะเป็นสกิลอื่นๆ เพราะว่าพอเราเคลือบพิษกลายเป็นอาวุธพิษปุ๊บเนี่ยมันเพิ่ม damage ขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับอ่า ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปนะครับที่ผมว่าจะรีวิวคือรีวิว Mirror Image นะครับสกิลอมตะ สอง วิของเรานะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้พูดไปว่าคือยืนเฉยๆ สอง วิอ่ะโดนเขาตีตายก่อนพอดี แต่พอผมอัพขึ้นมาแล้วมาลองใช้ เฮ้ย มันเอามาหลบสกิลบอสได้ด้วย เดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูมันหลบสกิลบอสยังไง นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ผมด้วยนะครับ มาเป็นกำลังใจให้นิดนึงนะ อืมอ่าอย่าลืมนะวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ คลิปนี้อัดตอนวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พรุ่งนี้นะครับ King Pass อันใหม่มา อย่าลืมนะครับ เอาปีกชมพูของเราเนี่ย เพชรชมพูของเราเนี่ยไปซื้อ diamond นะก่อนมันราคาขึ้นเกินไปนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มในการเติม King Pass ครับ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีครับ